เอาวันนี้ซีนพิเศษค่ะซีนแบบว่าโอ้โหตื่นตาตื่นใจมากคุณ
อันนี้นะ เออ
เป็นไงบ้างครับ
เอาจริงก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับผมเพราะว่าซุ่มซ้อมกันมานานมากเกือบ
อืม
ประมาณครึ่งปีเนาะ
เกิน เกินครับแบบ7-8 เดือนแล้วครับ
เออ มันพอได้ทำจริงๆมันยากขนาดไหนแบบว่าการจะขึ้นไปอยู่แล้วทำท่าเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ความยากก็คือเหมือนความมัน เราเป็นตัวละครก็คือเหมือนตัวละครมันก็เก่งมาเหมือนกันมีความแพรวๆอะไรอย่างเงี้ยครับมีความมั่นใจ
จ้ะ
ใช่ครับพอเราแบบเข้าซีนไปเราก็รู้สึกว่ามีความตื่นเต้นขึ้นมานิดหน่อยเพราะว่า ด้วยบรรยากาศซีนด้วยมีนักแสดงสมทบด้วยอย่างเงี้ยครับเยอะมาก
อืมอืมอืม
แล้วมันทำให้เราแบบตื่นเต้นแต่เราก็สู้ครับผมเพราะว่ามันก็ทำให้เราแบบมีไฟที่จะแสดงให้ทุกคนได้เห็น
เออ เออเออ
ใช่ครับ
partner ดีไหมคะโชกุน
โชกุนเป็นไงบ้าง อืม
อะไรนะครับ
partner ดีไหมคะเมื่อกี้
ดีมากครับผมเมื่อกี้ผมเกือบร่วงก็มีคนมาช่วยจับกลางอากาศครับ
เออ อ๋ออันนั้นไม่ใช่ในบทเหรอลูกเป็นจริงๆเหรอลูก
เมื่อกี้อันจริงครับ
โอ้ยชีวิตจริงเขา
อ๋อ
ชีวิตจริงเขาอ้วกอ้วกทุกวันที่ไป
อ๋อ อ๋อ
อ้วกทุกวันครับ
ซ้อมเลยครับผมก็ต้องช่วยดูแลเขาแบบว่าเออประคองไหวไหมแบบพาไปลูบหลัง
อ่า อ๋อ
ไม่จริงไม่จริงครับ
เอาเลย
เวลาพอวันจริงคือผมอ้วกนะคือแบบถือโทรศัพท์มาถ่ายคลิปอย่างเดียวไม่เคยช่วยอะไรเลย
อ๋อ
ในวันอันนั้นวันซ้อมไงแต่วันนี้พี่ไม่อ้วกไง
อ๋อ วันนี้ช่วย
อ๋อ
ใช่
ค่ะแต่เมื่อกี้มีจูบจริงด้วย
วันนี้
ใช่ครับ
เขินไหมตอบหน้าแบบทุกคนมากมายมหาศาลขนาดนี้
ก็
นิดนึงครับผม
นิดนึงครับผมแต่
เออ
ตอนนั้นมันไม่ได้สนใจใครแล้วครับผมอยู่กับคู่ครับ
ชินแล้วครับ
สนใจแค่เราอย่างนี้
ใช่ครับสนใจแค่เรา
อ๋ออยู่ในบทบาทแบบอินอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มีแค่เรา
เออ
เออ
เขินอะไรเขินอะไร
ก็น้องตอบอย่างนี้แล้วก็จบ
อ๋อ
เขาถึงบทบาท
เอามาที่คู่อื่นบ้างวันนี้แบบเอาทำการแสดงมาสักระยะหนึ่งแล้วเป็นยังไงบ้างอ่ะคู่นี้ก่อนก็ได้
ครับ
เออไม่เออเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
อืม
ก็ ผมก็จริงๆก็ ซ้อมหนักพอสมควรนะครับผมหนักมากแล้วก็
จ้ะ เออ
ด้วยความที่ในเรื่องผมจะเป็นแบบแนวที่แบบเป็นพี่ใหญ่
อ่า
นำโชว์ซะส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
จ้ะเออ
อืม
ก็เลยต้องแบบ ต้องหนักหน่อย
ครับ
ต้องแบบแผ่วๆหน่อยครับผมแล้วก็แข็งแรงกว่าหน่อยครับ
เออ เมื่อกี้เห็นขึ้นไปเหมือนกัน
เป็นไงบ้างครับ
เออโอ้
เออ
เททุ่มเททุ่มเท
อันนี้
ซิกซิก
กำยำ
ผมสารภาพเป็นความผิดผมนะ
ว่ายังไงเราทำอะไรคะ
คือผมเป็นดีเจครับแล้ว
อ่า
โนโนนั่นไม่ใช่ความผิดดูเลย
อ๋อ
ถ้าเราไม่แบบเอ้ยแท็กอะอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเว้ยมันเป็นแบบมันเป็นแบบ
อุบัติเหตุอุบัติเหตุ
มันอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะ
เหตุเอ
อ่า
อไม่เกี่ยวกับยูไม่ no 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 no
แต่ว่า บทบาทเราก็เข้มข้นขนาดไหนคะคู่นี้
เข้มข้นขนาดไหน
มันก็คลุมเครือเนาะ
ก็ มันก็ไม่เอาจริงๆก็ไม่ได้ลงลึกขนาดไหนก็แค่แบบเออถ้าอุ๊ย
อ่า
อุ้ย
ไม่เป็นไรลูก
แค่ แค่ทักทายกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
จ้ะ แต่ซิกแพคแน่นนะคะ
อันนี้เขาแค่ทักทายแต่จริงๆมันมีอะไรแบบ มันมีอะไรที่มันแบบ
นี่ไงก็สำหรับเรามันทักทาย
แต่เราไม่ใช่ไง
อ่า
เออ มันมีแบบ
แอบรัก
อ๋อแอบรัก
เออก็นั่นแหละมัน
มองตากันไปกันมา
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ไม่กล้าบอกกันนาทีหนึ่ง
จ้ะเอาบ้านสามคนนู้นเป็นไงบ้างครับ เรื่องราวใหม่ๆเออ
อ่า ก็
เราเองนะ
ก็ต้องรอดูว่าพวกผมมาสองคนอ่ะก็จะลุมจีบเขาแต่ก็รอดูว่าแบบเขาจะเลือกใครผมก็แบบเป็นเพื่อนสนิทเขา
ครับ
ถ้าใครแบบเป็น feel แบบเพื่อนสนิทแอบชอบ ก็ฝากเอาใจช่วยเคนด้วยนะ
หาพวกละ
แต่เราสามคนไม่ต้องโหนอะไรแบบเมื่อกี้ฮะมีไหมฮะมีเหมือนกันไหม
เป็นโชว์เกี่ยวกับ body balance ครับโชว์คู่กัน
ก็มีเรื่องมีโชว์เหมือนกัน
ใช้ความสามัคคีประมาณนี้
สามัคคีอะ
มีโชว์ความ
เซ็กซี่อ่ะแล้วบทแบบความการทำงานด้วยกันสามคนราบรื่นดีไหมคะสนุกยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ราบรื่นนะครับ
อืม
ก็ราบรื่นครับสนุกดีครับ เพราะว่ามันก็จะมีซีนบางซีนที่เราต้องแบบเข้าด้วยกันแล้วก็คอมเมนต์อะไรกันนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยมันก็ดูสนุกน่ารักกุ๊กกิ๊กดีครับ
แสดงว่าเส้นเรื่องก็ชวนจิ้นเยอะเหมือนกันในความเป็นสามคนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
น่ารักครับสามคนนี้
ใช่ครับ
คนหนึงก็เป็นเพื่อน อีกคนหนึงก็ทำตัวอ่องๆมันก็แบบมีความน่ารัก
ค่ะ อ่า
แล้วชอบแบบไหน
ว้าว
อีแบบแบบอะไรอ่ะ
ผมก็ตอบว่า
รอดูว่าเขาจะเลือกใคร
แล้ว NC เข้าสามคนอย่างเงี้ยเริ่มมีหรือยังเริ่มยัง
อุ้ย
เมาได้ไหม
ยัง
ยังเหรอ
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้
ว้า วทำไมไม่เชิญพรุ่งนี้คะ
มาได้นะถ้าอยากมา
แล้วมันมีความกังวลไหมด้วยการเป็น love scene สามคนอย่างเงี้ยเออ
มันยังไม่ถึงแล้วมันก็ยังไม่เคยมันก็ต้องรอดูพรุ่งนี้ว่ามันจะเป็นยังไงเหมือนกัน
พร้อมไหมคะพรุ่งนี้แล้ว
แบบพร้อมครับแบบฟิตหุ่นมาพร้อมแล้วครับผม
นี่
เลย
อ่ะมาเอาแม่หน่อยแม่
เออมาแม่บอกว่า
แม่บอกว่าจริงๆแม่แอบดุ
อยู่หลังกล้อง
อะไรเงี้ยอยู่หลังกล้องเป็นไงบ้าง
พูดได้เหรอครับ
วุ้นเลย
ลองพูดดูก่อนลองพูด
พูดลองพูดดูก่อนพูดดูก่อนแม่ไม่ว่าพี่กันให้
ใจดีมากครับผม
ย่าไม่ดุเลยครับ
จริงๆไม่ดุเลย
ไม่เคยดูครับ
บทบาท
ใจดีมากๆครับ
ผู้จัดกับคุณอาหลานเป็นยังไงบ้างคะเหมือนกันไหม
ก็ดีครับแบบมันแบบพอเข้ามาในเรื่อง อาจจะเพราะว่าแบบยังไงอะตัวละครชื่อเฟย่าใช่ไหม
ค่ะ
แล้วชื่อเขาก็ชื่อธัญญาเพราะเวลาเรียกชื่อก็เป็นพี่ย่ารู้สึกเหมือนแบบเหมือนเขาเป็นเขา
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
ผู้จัดกับ
ผู้จัดกับอาใช่เป็นคนเดียวกัน
น่ารักเป็นไงบ้างคะ
ก็
คุณแม่
คือในเรื่องอะครับแบบมาดามเฟย่าก็เป็นแม่ผมก็คือแบบดุดุมากครับ
จ้ะ
แบบว่าใจร้ายมาก
อืม
แต่ว่าในชีวิตจริงพี่ย่าก็เป็นแบบคนใจดีมากๆอ๋องๆมีแบบมุมน่ารักน่ารักให้เห็นที่แบบที่
Confirm
อะไรนะเอาออก
ไม่ มึงต้องบอกว่ามีความเป็นวัยรุ่นเหมือนเรามีความวัยรุ่นมีความวัยรุ่น
คือเมื่อก่อนแบบเวลาเห็นพี่ย่าในจอก็แบบไม่คิดว่าตัวจริงจะแบบน่ารักขนาดนี้ครับ
แรกๆกลัวไหมครับว่าเมื่อกี้พี่ย่าว่าเวลาเขาซีนพี่ย่าเขาแอบจะส่งอารมณ์ให้เราแบบว่าเล่นใหญ่ๆเหมือนเราอย่างเงี้ย
กลัวคือ แรกแรกแรกๆก็กลัวมากครับน่าจะเกรงกันทุกคนที่ได้เจอพี่ย่าครับเพราะว่าดูมาตั้งแต่ยังแบบเป็นแบบเบาะครับ
แม่อีดอกแล้วแม่นับก่อนแม่นับดู
เปลี่ยนตัวทันที
ล้อเล่นครับล้อเล่นครับ
อ่ะเฟิร์สล่ะเฟิร์สสะดุ้งไหมเวลาแบบพี่ย่าแบบว่าเขาแบบเล่นใหญ่ๆสะดุ้งลูก
ก็ มีเก่งๆบ้างครับผมเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าพี่ย่าเป็นคนที่เล่นการแสดงรู้สึกว่า inner หรือว่าพลังที่เขาส่งมามันเยอะมากๆครับผมเราก็มีเก่งว่าจะแบบรับส่งกับเขายังไงดี แต่เอาจริง ๆ แบบชีวิตจริงพี่ย่าแบบน่ารักมากครับผมใจดีมากๆ แต่ในบทก็จะมีความเข้มงวดใน character ของมาดามเฟย่าครับ
ซีเกมแล้วลูกรีวิวหน่อย
โอ้โห
โอ้โหเลย
แต่ผมคิดว่าแบบไม่ต่างกันมากใช่เพราะว่าบุคลิกในซีรีส์กับตัวจริงมันก็มีความน่าเคารพจริงๆ
ครับ
ดูมันมีเนปจูนพูดเลยหน่อยไหมฮะ
ของเนฟก็ เข้าซีนกับพี่ย่าซีนแรกเลยก็คือเกรงมากครับ เกรงมากพูดผิดพูดถูกไปหมดเลย แต่ว่า พอได้เข้าได้เล่นกับพี่เขาหลายๆหลายๆหลายๆครั้งก็รู้สึกว่าผ่อนคลายขึ้นครับสนุกครับ
เขาช่วยอะไรตอนนั้นเขาช่วยอะไร
เขาก็ส่งจัดเต็มเลยครับ
ก็เลยทำให้เราแบบฮึดขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอลูก
ขึ้นมาเอาให้เท่าพี่เขาครับ
ฉลามรับจบเลยค่ะ
ก็พี่ย่าใจดีมากครับ ก่อนเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยก็พาพวกผมไปกิน
เออใช่ใช่
แล้วก็บอกว่าให้พวกผมลดหุ่น
บอกให้ฟิตหุ่น แต่ให้กินไม่หยุด
พาไปเลี้ยงเลี้ยงอย่างดีเลยแล้วให้พวกผมลดหุ่น นั่นแหละใจดีมากครับ
ค่ะพูดถึงการถ่ายทำตอนนี้ก็อีกสักพักหนึ่งจะได้ on air แล้วตื่นเต้นกันไหมลูกเฟิร์สกับโชกุนกัน
ตื่นเต้นมากครับแบบคือตอนนี้คืออยากดูมากไม่ไหวแล้วครับ เพราะว่า จากที่แบบพวกเราได้ดูแบบหลังมอนิเตอร์อะไรอย่างนี้แล้วก็แบบแสงสีฉากเพื่อนเพื่อน acting บทอะไรเงี้ยครับ
ในเรื่อง
ผู้กำกับแบบก็ดี
ผู้กำกับก็ดี
ทุกอย่างแบบ
ทุกอย่าง
ส่งเราหมด
อืม
ครับก็เหลือแต่พวกเรานี่แหละ
เราดีไหม
การแสดงจะดีหรือเปล่า
ตัดเกรด ตัดเกรดลองตัดเกรดตัวเองดีเป็นยังไงบ้างรู้สึกโอเคพอใจไหมลูก
เรื่องนี้แบบเต็มที่แบบใส่สุดๆเลยครับ
เออเออเออ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวรอติดตามชม ฝาก
ฝากเลยค่ะ
7
ใครก็ได้ฝาก
อะไรครับอ๋อ
ฝากวันที่7มีนา
ก็พวกเราขอฝาก Deep Night The Series ด้วยนะครับ on air วันที่ 7 มีนาคมนี้ที่ช่อง GMM 25 ครับ แล้วก็สามารถดูเวอร์ชัน uncut ได้ที่ iQIYI ครับผม
ใช่ครับ
เวลา
5 ทุ่ม
5 ทุ่มครับผม
ทางช่อง GMM 25 ครับ
ครับผม
ครับผม ส่วน iQIYI ก็สามารถดูย้อนหลังได้เลยนะครับ
iq.com
เวอร์ชัน uncut
เย่ โอเค
Welcome to Star Society.